สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Rich Man Podcast นะครับ วันนี้ผมได้เอาบทความของคุณเชอร์มาน รัตนพงศ์ตระกูลมาพูดคุยกันนะครับ ในประเด็นของ เจ็ด คุณสมบัติของผู้นำที่ดีนะครับ เขาบอกว่าการทำงานในองค์กรเนี่ยนะฮะย่อมต้องมีการทำงานเป็นทีมครับ ต้องมีโปรเจกต์หรือว่างานบางอย่างที่ต้องทำร่วมกันครับ บางคนเนี่ยคิดว่าการทำงานเป็นทีมนะครับเป็นแค่หน้าที่หรือว่างานที่ได้รับมอบหมายเท่านั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการทำงานเป็นทีมนะครับคือโอกาสของการพิสูจน์ตัวเอง และความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนั่นเองครับถามว่าคนที่ฉายแววที่จะเป็นผู้นำได้นะครับหรือเหมาะสมที่จะได้เลื่อนขั้นขึ้นไปทำงานเป็นหัวหน้าคนอื่นเนี่ยหรือเป็นผู้บริหารขององค์กรเนี่ยต้องเป็นคนอย่างไรนะครับต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดในทีมไหมคำตอบคือไม่จำเป็นครับคุณอาจเป็นคนที่เก่งมีฝีมือมีความสามารถที่สุดในทีมแต่ถ้าคุณทำงานร่วมกับคนอื่นแล้วไปไม่รอดเนี่ยนะฮะสร้างปัญหาหรือไม่ได้รับการยอมรับจากคนอื่นในทีมเนี่ยก็เห็นได้ชัดนะครับว่าคุณเนี่ยไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นผู้นำได้ครับซึ่งพูดง่ายๆนะครับก็คือคุณอาจจะเก่งอยู่คนเดียวครับแต่ไปเก่งร่วมกับคนอื่นไม่ได้นั่นเองครับนี่คือปัญหาของหลายคนนะครับที่เก่งแต่ไม่ก้าวหน้าครับเพราะไม่มีความสามารถในการทำงานร่วมกับคนอื่นครับดังนั้นนะครับถามว่าใครคือคนที่เหมาะสมที่จะเป็นผู้นำได้ครับนั่นก็คือคนที่ดีที่สุดในทีมนั่นเองครับซึ่งหมายถึงอาจจะไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดครับแต่สามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดีครับราบรื่นแล้วก็มีศักยภาพนั่นเองครับดังนั้นนะครับถ้าคุณอยากก้าวหน้านะครับก่อนอื่นนะครับให้คุณเรียนรู้คุณสมบัติของคนที่จะเป็นผู้นำได้ครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าข้อสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือสามารถทำงานเป็นทีมได้ครับและทำได้ดีซึ่งจะแยกเป็นคุณสมบัติทั้งเจ็ดข้อดังนี้นะครับเริ่มจากข้อหนึ่งครับเป็นคนที่ยอมรับของคนอื่นครับเข้ากับทุกคนได้ครับคุณต้องรู้จักปรับตัวให้เข้ากับทุกคนที่ทำงานร่วมกันให้ได้นะครับต้องยอมรับความแตกต่างของแต่ละคนครับมีมนุษยสัมพันธ์และทำให้ทุกคนชอบคุณครับข้อสองครับยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นครับคุณอย่ายึดติดกับความคิดของตัวเองนะครับเอาตัวเองเป็นใหญ่เอาแต่ใจและใจแคบเนี่ยคุณต้องใจกว้างยอมรับฟังและเคารพความคิดเห็นของคนอื่นครับแม้แต่คนที่มีความคิดต่างกันก็เช่นกันนะครับข้อสามครับมีไอเดียที่คนอื่นยอมรับยอมทำตามครับคนที่เป็นผู้นำเนี่ยต้องมีไอเดียที่ดีๆนะครับไม่ใช่เอาแต่คิดตามคนอื่นต้องมีหัวคิดริเริ่มสร้างสรรค์ครับนำเสนอความคิดใหม่ๆได้และน่าสนใจพอที่ทุกคนจะคล้อยตามแล้วก็ยอมทำตามนั่นเองครับข้อสี่ครับมีหัวแก้ปัญหาได้ดีครับการทำงานเนี่ยย่อมมีปัญหาแน่นอนครับแล้วคนที่มีหัวแก้ปัญหาได้ดีเนี่ยฉลาดมีไหวพริบนะครับสามารถหาทางออกให้กับปัญหาทุกอย่างได้ครับจะได้รับการยอมรับทั้งความสามารถในการทำงานและการเป็นผู้นำครับข้อห้าครับใจกว้างมีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นครับน้ำใจเนี่ยคือหัวใจหลักในการทำงานเป็นทีมเลยนะครับถ้าคุณเป็นคนใจกว้างมีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยและไม่เห็นแก่ตัวด้วยนะครับทุกคนเนี่ยนะครับจะประทับใจในตัวคุณครับและทำให้การทำงานร่วมกันเนี่ยราบรื่นได้ครับข้อหกครับเป็นผู้นำก็ได้เป็นผู้ตามก็ได้ครับผู้นำที่ดีเนี่ยย่อมไม่อวดเก่งหรือว่าอวดฉลาดนะครับแต่สามารถยืดหยุ่นพร้อมทั้งเป็นผู้นำแล้วก็ผู้ตามได้ครับไม่ยึดติดว่าเราเนี่ยนำหรือตามคนอื่นอย่างเดียวนะครับแต่ทำหน้าที่ได้ทั้งสองอย่างครับข้อเจ็ดนะครับทำงานเป็นทีมไม่ใช่ทำงานคนเดียวครับคุณต้องเข้าใจนะครับว่า นี่คืองานของทีมและความสำเร็จของทีมครับไม่ใช่งานและความสำเร็จของคุณคนเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าดื้อดึงครับอย่าอวดเก่งอย่าเอาหน้าไม่เอาทีมครับเพราะพวกนี้นะครับจะเป็นคนที่ก้าวหน้ายากมากครับต้องรู้จักปรับตัวให้เป็นส่วนหนึ่งของทีมให้ได้นะครับและนี่ก็คือ เจ็ด คุณสมบัติของผู้นำที่ดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ The Rich Man ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ